ก็กราบสวัสดีนะครับ ทุกคนวันนี้อยู่กันในเกม Hungry Shark World นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นภาคสองเลยนะครับ ติดต่อกันเลย โอเค วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเงินให้ดูว่าผมมีกี่ล้านนะ ตอน อี พี หนึ่งเอ้ยตอนภาคหนึ่งอ่ะ ผมไม่รู้กี่ล้านใช่ไหมเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังครับ ตอนนี้ผมมีเงินหนึ่งพันล้าน เดี๋ยว หนึ่งพันล้าน หนึ่งพันล้านสามร้อยล้าน สี่สิบล้าน สองล้าน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท โอ้ my god ขวาบนนะครับ โอ้โห มีเงินเยอะมาก โอเค แล้วยังไม่พอมันเป็น Infinity ด้วยนะ วันนี้ครับเดี๋ยวก็จะมาเล่น นี่เลยเมกาโลดอนนะครับเมกาโลดอน เวลาใส่ชุดมันจะเปลี่ยนชื่อเลยอะ เนี่ยเมกาโลดอนเนี่ยเนี่ย ข้างในเมกาโลดอนเห็นไหม แต่เนี่ยมันไม่ใช่นะมันน่าจะเป็น เป็นอะไรไม่รู้น่าจะเป็นนักโทษหรือเปล่าน่าจะนักโทษนะ ใช่นักโทษเป็นนักโทษ โอเคเดี๋ยวเราก็จะเล่นตัวนี้เลยเมกาโลดอน โอ้ย เมกาโลดอนคือผมชอบมากเลยมันตัวใหญ่ดี ก็คือมันกินได้ทุกอย่าง นี่ ใส่กระโปรงก่อน นี่กระโปรงโอ้ทำไมกระโปรงใหญ่จัง กระโปรงปกติมันเล็กไม่ใช่ นี่ตรงนี้มันเลยปืน เนี่ยโอ้โหยังดุยังดุเลย อืม นี่ใส่นี่เลย แล้วก็อันนี้ผมจะใส่หนวดนะครับหนวด มีหนวด อู้อย่างเท่ แต่ถ้าใส่กระโปรงไปมันอาจจะเป็น เป็นกระเทย โอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นด่านชายหาด เบาเสียงก่อน เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงคนพูด ว้าว อะไรวิ่งหนีหมูเด้งวิ่งวิ่งหนีน้องหมูเด้งอะไรก็ไม่รู้อู้ตัวใหญ่มาก ทุกคนดูดิตัวใหญ่มาก โอ้โหพลังบูทก็เยอะอยู่นะ แต่เลือด น้อยไปอะ <laughs> เยอะเยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่กินไปเลยกินกินเฮ้ยทำไมวันนี้อาหารน้อยจัง ทำไมวันนี้อาหารอาหารน้อยอะ วันนี้มันก็หาอาหารเยอะไม่ใช่เหรอ น่าจะตามเกิดมันหรือเปล่าเออน่าจะใช่ อ้าว โหตัดต่อ memory เต็ม ทุกคน มันเริ่มใหม่โอ้ยอะไรครับเนี่ย ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไร แต่ขอให้เงินอย่าหายเถอะ แค่นี้ ถ้าเงินหายแต่ฉลามเท่าเดิมก็ใช้ได้แต่ถ้าหายหมดเลยนี่ เอ้ยฉลามสองหัวเมื่อกี้คือฉลามเลย เล่นกันเลย ด่านเดิมนะด่านเดิม แต่ด่านชายหาดมัน มีอาหารน้อยเอ้ยปลาสองหัวนั่นคืออะไรปลาสองล่างติดกันอะ นั่นจะเป็นปลาลับหรือเปล่า ปลาฉลามอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ปลาโลกอนาคตหรือเปล่า อืมตัวใหญ่ ล้างแล้วโอเค ล้างนมดีนะหรือว่าจะมีปลา ปลานี่อยู่ปลา วานนี่ไง อืมปลาวาน อืม ไปเลยเมกาโลดอน อุ้ยหิวหิวเดี๋ยวผมลืมใส่สัตว์เลี้ยงอะ ผมลืมใส่สัตว์เลี้ยงอะทุกคนสวยแล้ว คือผมลืมผมลืมใส่สัตว์เลี้ยงอะโอ้ยอะไรเนี่ยลืมได้ไงเนี่ยไม่เป็นไร อย่างน้อยก็มีอาหารให้กินเลย ไป เอ๊ะ ตัวใหญ่เกินไปขึ้นไม่ได้ ยำมียำมียำ ยำมียำมียำมี <laughs> น่ารักอะ มาเลย ยำมี เรือเรือใครเรือใครเรือใคร อืมนี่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 ไซส์ M มันพังเรือได้ไหม เรือมันทำมาจากไม้ดิ น่าจะไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล น่าจะพังได้มั้ง พังไม้อะ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยอุ้ยน้ำหมึกน้ำหมึกโดนน้ำหมึกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดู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 ดดูดเลยดูดดูด ดูด ดูดขยะ อืม อืมเมื่อกี้เห็นเห็นเห็นสาวน้อยขี่จักรจีเฮ้ยไม่ใช่ เจตสกีเออ เจตสกี ไม่ไม่ใช่เจตจีเจตจีอะไร สาวน้อยขี่เจตสกี เฮ้ย ไอ้ลอย นี่ก็กุลัช กุลัชกุลัช อันนี้กุลัช อุ้ยนี่นี่แมงกะพรุนแมงกะพรุนนี่นี่แมงกะพรุนสีเขียวมาแล้ว มันมีซากรถถังด้วยเหรอเฮ้ยรถถังรถถังน้ำเหรอ รถถังอะไรมันมาอยู่ในทะเลเนี่ย รถถังน้ำหรือเปล่า นี่ฉลามเสือ ฉลามเสือ ไม่ใช่ฉลามฉลามสิงโต ไม่น่าลืมเสือสัตว์เลี้ยงมาเลยน่าจะช่วยโอ๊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 ยวิปลาปากแหลม จิ้มเรานะครับ ยำยำ อุ้ยฉลามเสืออืมของอร่อยเลยฉลามเสือ อืม บอกเลย หนังเราเหนียวมากว้าวบอกเลยเราหนังเหนียวมาก เลื่อนไม่ไปอ่ะโทรศัพท์ใกล้จะพัง ถ้าโทรศัพท์ผมพังแล้วก็ขออภัยนะทุกคนเพราะว่า พังครึ่งส่วนเรียบร้อย เดี๋ยวไว้ก็จะไปเจอช่องเป็น รีวิวเกม Roblox นะครับ ถ้าโทรศัพท์ผมพังเดี๋ยวผมไปสร้างช่องใหม่ เอ้ยมาเลย โอ้ยไม่แมงกะพรุนแมงกะพรุนโดนแมงกะพรุนเดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อนกินก่อนกินก่อนอุ้ยโดนแมงกะพรุนมากครับกินกิน ว้าย อุ้ยจะตายแล้วอะ เรื่องมันลดเร็วขึ้นอะ ทำไมเรื่องมันลดเร็วขึ้น เวลาเรากินอาหารเรื่องมันจะลดเร็วขึ้นเหรอ ก็ ทำไมมัน เดี๋ยว เรื่องมันเร็วมันลดเร็วขึ้นอะทุกคนโอ้ยโอ้ยกากูลดมาพอดีโห โอ้ใหญ่ นี่ กินให้หมดไม่สนลูกใครเลย แม้แต่ขยะยังจะกินอ่ะ โอ้ยโดนอีกแล้วโอ้โห กินให้หมด เท่าที่จะกินได้ อุ้ยตัวใหญ่ โอ้ยโดนอีกแล้ว มาจะตายแล้วจะตายแล้วเดี๋ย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 ว เกิดใหม่ แต่ตัวนั้นก็โหดอยู่นะ แต่แค่มันไม่มีพลัง ฉลามเมกาโกรันมาแล้วเมกาโลดอน ทำไมเมกาโลดอนมันเก๋จัง โอ้ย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 ไม่ไม่เอานะ ไม่เมกาโพดอีกแล้วเมกาโพดอีกเออเฮ้ยตัวใหญ่อ่ะเสียดาย มาเลยตัวใหญ่แกเสร็จแน่จะตัวใหญ่ มานี่อืม ครั้งสุดท้ายนะผมจะพอนะทุกคน ไม่ได้หมายถึงพอจบคลิปนะพอไม่ได้เล่นนะตัวนี้จะเล่นตัวอื่น อุ้ยตัวใหญ่ โอ้ยอะไรเนี่ย กูไลท์อุ้ยกูลัช โอ้ยอะไรเนี่ยเลือดไม่ไป อืมไงเนี่ยกินไม่หมด โอ้ตัวใหญ่อืมตัวใหญ่ตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนระเบิด ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ไปสิ กัดเขาให้อืม อ้า อ้าจะตายแล้วจะตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ฉลามเสือว่าไงเพื่อน โอ้ ขึ้นสวรรค์แล้วเรียบร้อยฉลามตัวนี้
สวัสดีครับ
โอเคครับทุกคนโอเคมามาเล่นต่อ เดี๋ยวเราจะเอาตัว ตัวอะไรดีนะตัว อืมตัวโหดๆน่ะอุ้ยตัวนี้ยังไม่เคยเล่นเลย ตัวไหนดีอะ โหเลือกไม่ถูกเลยเนี่ยมันมีแต่ตัวโหดๆทั้งนั้นเลย ใช้ ใช้นี้แล้วกัน ใช้นี่ดี เลือกตัวไหนดีอ่ะ เนี่ยอันนี้ไหม ฉลามเลื่อยเนี่ยปากเลื่อย เอานี้ดีกว่า ใส่ชุดด้วย โอ้โห นี่มันชุดโลกอนาคตชัดๆ ใส่อันนี้ด้วย อุ้ยปาก ปากน่ากลัวมาก มาดูอันนี้ด้วย ของตกแต่ง โอเค แล้วก็อย่าลืมใส่สัตว์เลี้ยงด้วย แต่อันนี้ก่อน ไอพ่น แล้วก็ สัตว์เลี้ยง เดี๋ยวจะเอาสัตว์เลี้ยง นี่สัตว์เลี้ยง แล้วก็เมกาโลดอนเมกาโลดอนนี่นี่นี่ ก็นี่ฉลามหุ่นยนต์ มาเลย คราวนี้ผมจะเอา เอา ด่านน้ำแข็งดีกว่า น่ะไอ้ฉลามสองตัวที่ติดกันมันคือฉลามอะไรอ่ะ เออฉลามปีศาจเหรอ ก็งงอยากได้ตัวนั้นอะ นึกว่ามันอัปเดตใหม่มันจะมีตัวนั้นนะ เอาไม่มี skin เหรอผมนึกว่ามันจะสามารถพ่นพ่นเลื่อยออกมาได้อะ โอ้โหปากมันเป็นเลื่อยอะ แต่ก็โหดอยู่นะ แต่ยังไงว่าผมก็นึกว่าเมกะโลดอนโหดกว่าเพราะว่าตัวมันใหญ่กว่า แต่ว่า มันก็โหดเท่ากันนั่นแหละ แต่ผมรู้สึกว่าตัวนั้นมันน่ากลัวกว่าเพราะว่า ปากมันเป็นเลื่อยเลย ไป อุ้ย เมกะโกลัช กินได้หมด เฮ้ยแป๊บเดียว อะไรเนี่ยแป๊บเดียวกินได้ทุกอย่างแล้วเหรอ เดียวเองนะ อืมทำไมมัน ยังไงก็ไม่ แต่กินไม่หมดเลยกินไม่หมด ทางกงไปเลย โอ้ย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 อะไรอะตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อุ้ยเขาที่นี่มันมีฉลามเยอะมาก เอ้ยโดนระเบิด อุ้ย โอ้โห ปลาวาฬ ปลาวาฬสีดำอุ้ยตัวใหญ่ โอ้โหอะไรก็ตัวใหญ่หมดเลย มีแต่ตัวยงตัวใหญ่ แล้วมันก็จะมี อยากอยากกินเจ้าเมกะโลดอนอะเมกะโลดอนอยู่ไหน โอ้ย อุ้ยอย่าโดนระเบิดนะอุ้ยเกี้ยว โอ้ยใครกัดเนี่ย ลูกน้องกัดเหรอ เมกะโลดอนไหนนะอุ้ย เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อะไรเนี่ยเรือเหรอ เฮ้ย เจ๊กับรถหรือเปล่า Easter egg เหรอ Easter egg หรือเปล่า เจ๊กับรถน่าจะใช่ โอ้ทำไมที่นี่ไม่มีอาหารเลย หิวฉลามมันหิวง่ายมาก สวยละ พังตัน อุ้ยเออพังเด็กได้ ไม่ต้องกลัวครับ กินได้หมด กินได้หมดไม่สนลูกใครอุ้ยนี่ไง นี่ไง อะไรนะ เออเมกะเมาส์เออเมกะเมาส์ กินเมกะเมาส์ได้ผมเพิ่งรู้ แต่ไง ตัวนี้ตัวใหญ่อะ ตัวใหญ่ที่ผมเจอครั้งแรกตัวตรงที่ผมเพิ่งเข้ามาน่าจะเก่งกว่า เออใช่มันชื่อ Great White มันไซส์ เอ็กซ์ แอล แต่ มันไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล แต่ว่า แต่ว่าเมกะเมาส์มันไซส์ ไซส์ เอ็กซ์ แอล เอ๊ะทำไมอาหารมันเริ่มน้อยขึ้นน่ะ ก็เรากินไปหมดแล้วไง โอ้ย อาหาร จะตายอยู่แล้วเนี่ย เอออาหารมาหน่อยเฮ้ยทำไมท, ทีเดียวเลือดเต็มเลย อุ้ยนี่ไง เมกะโลดอนผมเจอแล้ว เมื่อกี้ใช่นะครับทุกคนเพราะมันกัดยากมากเลย เฮ้ยอ๋อตกใจนึกว่าเมกะโลดอน กินได้หมดกินได้หมดอืม วู้ ก็แค่อย่าตายแค่นั้นแหละ ติด กินได้หมด ตรงนี้อาหารไม่ค่อยมีแล้วว่ะ โอ้ย เลือดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึง เอาเอามาหน่อย ไม่ หัวใจจะหยุดเต้นแล้วช่วยด้วยคนคนมากินหน่อยเออ เป็นขึ้นอะไรมาหมดวะ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ พังพัง พังสิเออ โอ้เกือบตายเมื่อกี้ เกือบขึ้นสวรรค์ละ ยำยำยำมี อุ้ยเพชร กินเพชรเออ อุ้ยตัวใหญ่ โอเค อาหารไม่ค่อยมีอีกแล้วผมจะมาชั้นลึกๆทำไมเนี่ย ขึ้นไปหายใจก่อนไหม หายใจไม่ออก ด้วยด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวนกนกอีกาอะไรเอามามา เอ๊ะเดี๋ยวด้วย เออตายบนบก <laughs> มีด้วยเหรอตายบนบกอ่ะเกิดใหม่ ดูก็ไม่มีอาหารอีก ทำไมเรื่องมันลดเร็วอ่ะ ฆ่าไปทะเลเลยนะ อ้าอ้าหูตัวใหญ่ ไม่โดนแมงกะพรุน ติดพิษติดพิษเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้า เดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ เดี๋ยว จะตายแล้วเนี่ย จะตายแล้วบินเป็นนกเลยตอนนี้ บินสิ แล้วมันไม่บินล่ะ เดี๋ยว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 จะตายเลยจะตายแล้วตอนนี้จะตาย อะไรอ่ะกูจะโอ้ยขอบคุณมาก โทรศัพท์จะพัง เลื่อนไม่ไป เดี๋ยวต้องใช้แอลกอฮอล์เช็ดจะได้ลื่นๆ อุ้ย กินให้หมดอังต้องเออ ไม่ ไม่ ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม มันไม่จริงใช่ไหม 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 ไม่ไม่อือ ขึ้นสวรรค์ <laughs> เออตัวสุดท้ายแล้วทุกคน คลิปนี้นะ โอเคมาต่อ เมื่อกี้โฆษณานะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาเล่นตัวอะไรดีอ่ะ อืม ตัวอะไรดีอ่ะ ชินจิล่า ตัวนี้ไหม ไม่เอาดีกว่า อืม ตัวนี้แหละ ชุดไม่มี ไอพงไอพ่น เอานี้ใส่ไม่ได้โอ้ ไอพ่นก็ใส่ไม่ได้ อ๋อรู้ไปมันบินได้เหรอนี่ สัตว์เลี้ยง ปลาล่องหนอะไร มาเลย ไป แบบไหนดีอ่ะ นี่มีนี่ดีว่านี่ด่านนี้ด่านนี้ อ้าว ว้าว ไม่ทำไมเลือดน้อยอ่ะ ทำไมตัวนี้เลือดน้อยจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว มันบินได้ด้วยมันบินได้ด้วยมันยังไม่กดบูทเลยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่พอยังเดินได้อีกยังเดินได้อีก ว้าเปล่า อ๋อหลุมดำ ดูทุกสิ่งทุกอย่างมา บินบินเลยบินเลยบินเลยมันบินไม่ต้องกดบูทเลยนะเนี่ย เออดูดิไม่ต้องกดบูทเลย มันบินอือหือเฮ้ยตัวนี้โหดอะแต่เรื่องมันน้อยไปหน่อยนะ อุ้ย อ๋อตกใจ เออแล้วมันเดินได้ด้วยนะน่าดูดิมันเดินได้ด้วย เห็นไหม เฮ้ยชอบเล่นอะแต่ว่า เลือดน้อยไปหน่อย ข้อเสียคือเลือดน้อยไปหน่อย โอ้ย อุ้ยทำไมแมงกะพรุนเยอะจัง อืม โอเค ว่าทำไมอาหารไม่ค่อยมีเลยด่านนี้ อืม ไป ไม่มีอาหารเลย หลุมตำเนี่ยพอแล้วอืมระเบิดเลย คือระเบิดเนี่ยมันโกงมากเลยนะ วิเฮ้ยรถใครอ่ะรถใครอ่ะ บินบินบินบนในอากาศเอ้ยเอ้ยเฮลิคอปเตอร์ บอส บอสสิ หลุมดำ ระเบิดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวอาหาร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 ไม่มี ยังไง เครื่องบินมันจะต้องเออ เออมัน <laughs> มันบินได้ด้วย ตลกตรงมันบินนี่แหละ ดูดิ ทำไมเวลามันโดนเวลาคนโดนกินแล้วมันยังร้องเลย โอ้ยโอ้ยมันจะเจ็บเหรอโอ้ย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 อืมตัวใหญ่ ไปกันก็ไลช บุกมาเลยระเบิดตูม ทำไมทำไมเงินมันน้อย ตรงนี้ฝูงระเบิดครับ ไปไม่ได้ เฮ้ยมันมันเล่นยากอะตอนนี้ ลงไปสิ อืม ปลาปลาปักแหลม เอ้ย โอ้ย ไม่มีอาหาร ได้กินแล้วระเบิด ระเบิดเวลา อืมอืม บินเลยโอ้ อาริกาโต้พังไปสิพัง พัง มันจะสูงสูงใช่ไหม เฮ้ยได้ยินเสียงอีกแล้ว ตรงไหนอะ ได้ยินเสียงอยู่ นี่ไง พังสิ มันไม่พังอ่ะอืมจ่อแล้วก็พัง เออไม่เคยมาเที่ยวข้างนอกอย่างเงี้ยมาเป็นเวลายี่สิบล้านศตวรรษ เหมือนเหมือนเหมือนที่เราบินมันอยู่ในน้ำเลยเวลากดบูทอะมันอยู่ในน้ำมันมีเสียงน้ำอยู่เฮ้ย มาบินอะไรตรงนี้ บินอะไรตรงนี้อืม คนคนขับสงสัยว่าเอ๊ะทำไมฉลามตัวนี้มันบินได้ไง เฮ้ย เมื่อกี้ผมเหมือนเห็น ฉลามสองตัวติดกันเลยเมื่อกี้ แต่มันใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ คือ อุ้ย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 เดี๋ยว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  อ่าเป็นบงบทแล้วเหรอทำไมเป็นทะเลทรายแล้วอะ ข้ามข้างบนได้ไหม ข้างบน ขึ้นไม่ได้แล้ว แอะแอะแอะนกขอกินนกหน่อย อุ๊ย กินบิน เดี๋ยวนะ อาหารไม่มีแล้วว่ะ ระเบิดมา ระเบิดเวลา ระเบิดก็ไม่ได้ช่วยเลย ไม่ มันไม่จริงมันไม่จริงใช่ไหมมันไม่จริงใช่ไหม เอ้ยโดนระเบิดเข้าไป พังพังสิบูนหมด บูนไม่พอเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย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  เฮ้ย บูทไม่พออ่ะเฮ้ย เฮ้ยมันคืนชีพได้ด้วยเหรอ สุดยอด สุดยอดตัวเนี้ยคืนชีพตัวเองได้ด้วย เดี๋ยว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 มันจะคืนชีพไม่ได้ก็พอแมงกะพรุนนี่แหละ โอ้ยอาหารเยอะเลยตรงนี้ ไปไปไปอาหารเยอะเลยเฮ้ยระเบิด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 เวลา อืม อุ้ยอุ้ยไฟ บัตร ตรงนี้ เออจะตายแล้วจะตายแล้ว เดี๋ยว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  โอ้ทำไมแมงกะพรุนมันเยอะจังเลย วิ่งไป ผมชอบเจอแมงกะพรุนอ่ะ อ้านี่ โอ้เดี๋ยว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 แมงกะพรุนนะแมงกะพรุนเดี๋ยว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  เฮ้ยทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะตายแล้วจะตายแล้วไปไป เฮ้ย มันเกิดได้ตลอดเลยเหรอ โหผมไม่เล่นแล้ว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอุ้ยทางลับ ผมเจอทางลับ อุ้ยผมเจอทางลับอะ อะไรเนี่ย อะไร ไม่มีอะไรหรอก ระเบิดอืมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวตายก่อน โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะพอดีว่าวันนี้ถ่ายนานมาก ถ่ายมากี่นาทีเนี่ยโอ้โหยี่สิบเก้านาที ใช้เวลาลงหนึ่งวัน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายมา ลาตอนโฆษณาเลยโอเค
เดี๋ยวเบาะรถก็เป็นรอย